สวัสดีครับ สวัสดีพบกับคนรักเกษตร วันนี้คนรักเกษตร มีวิธีดีๆ ที่จะทำให้ต้นบอนสีโตเร็ว ใบใหญ่เร็ว กัดสีสวย แล้วก็ แตกกอเยอะ นี่ครับอีเหนาต้นนี้ปลูกมานานแล้วครับ แต่ก็ยังมีแค่ ใบเดียว ใบก็ไม่ใหญ่มาก สีก็กัดไม่เข้ม เดี๋ยวผมจะใช้บอนสีต้นนี้แหละครับ ทดลอง และนี่แหละครับ พระเอกของงานนี้ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จุลินทรีย์ตัวนี้ผม ขยายไว้ใช้เองนะครับ ใช้แล้วก็รู้สึกว่าให้ผลดี เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้กับต้นบอนสีนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้ผลดี ขนาดไหน การผสมน้ำ เพื่อนำไปรดต้นบอนสีก็ไม่ยากนะครับ นี่ครับ ผมเตรียมน้ำไว้ประมาณครึ่งลิตรนะครับ แล้วก็ ตัวจุลินทรีย์ประมาณ2ฝานะครับ2ฝาขวดน้ำนี่แหละ นี่แหละครับ ใส่ลงไปในขวดแล้วก็ เขย่าให้เข้ากัน น้ำครึ่งลิตรกับ จุลินทรีย์ ประมาณ2ฝา ผสมกันแล้วก็นี่เขย่าให้เข้ากัน ก็เป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับ จากนั้นก็เอาไปรดที่ต้นบอนสีเลยนะครับ นี่ครับรดให้โดนทั้งใบทั้ง ดินทั้งกระถางนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องรดทุกวันนะครับ อันนี้ผสมมาแล้วก็ 2-3 วันรดครั้ง นี่ครับแค่นี้ครับ และนี่ก็เป็นประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ผมจะขึ้นไว้เพื่อนๆดู ก็ประโยชน์ของมันก็มีเยอะนะครับ อย่างเช่น ช่วยเร่งในการเติบโต ทำให้พืช โตเร็ว3เท่า แล้วก็ช่วยในการย่อยธาตุอาหาร ในดิน เพื่อให้รากของเนี่ยต้นไม้ที่เราลดไปเนี่ยดูดซึมไปใช้ได้อย่างง่าย นี่ครับหลังจากที่ผมได้ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปประมาณ3ครั้งนะครับ10 วันผ่านไปก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ดูครับ ใบใหญ่สีสวย และทีเด็ดก็ นี่ครับ มีการแตกหน่อใหม่ขึ้นมาประมาณ 1 2 ประมาณ3หน่อ 3หน่อนะครับ นี่ครับ เป็นทรงแตกกอสวยเลยครับ แค่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างเดียว นี่ครับเพื่อนๆลองดูแล้วก็เทียบเอานะครับ ก่อนและใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ส่วนวิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผมก็ได้เคยทำคลิปไว้แล้ว หากเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ฝากกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับสาระดีๆแบบนี้อีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ